ดื่มนมชมบอลไหมคะเร็ว
ชนะเลย
เอาเลย
นมอะไร
ดื่มนมชมบอลไหมคะ ดื่มนม
กวางอ่ะตัวสวิกวางดีบ้านทายผมเนี่ย
ครับพี่กรณ์
ว่ามันมันแต่ได้อยู่กัน
ประกอบไปด้วยการติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ Permanent Magnet Synchronous Motor นั่นเองนะครับ แล้วก็แต่หนึ่งนะครับพร้อมกับพรบนานถึง หนึ่ง ปีนะครับ แล้ววันนี้ครับสำหรับใคร จะประกอบไปด้วยการติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ บี วาย ดี เป็นพิเศษมาให้สำหรับชาวจังหวัดเชียงรายทุกท่านเนี่ยได้จับจองกันด้วยนะครับ แล้วก็ฟรีนะครับค่าจดมาพร้อมกับคอนเซ็ปต์ บี วาย ดี Dolphin Search of Innovation นั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนชีวิต
โอ้ โอ้เสียประตูแบบง่ายดายเกินนะครับ ก็เพิ่งนาทีที่สิบเอ็ดครึ่งเลย เสียแบบง่ายดายเกิน ก็ต้องหวังจากลูกแบบนี้ครับ เราไม่เคยแบบที่ว่าโดนถูกยิงนำแล้วตามกลับมาชนะได้นะดูว่าแมตช์นี้จะเป็นไงแม่ แต่ไม่มีอาทิตย์สุนทรพิพิธเราก็ไม่เคยปั่นลักษณะนี้เข้าเลยนะครับ ตอนซ้อมยิงเข้าได้ตลอดเลยนะครับแข่งจริงโอ้ย ไม่รู้กรรมการเช็คใบแดงหรือว่าเช็คจุดโทษนะครับ โอเค ใบแดงด้วยไหม เฮ้ย ใจหายใจคว่ำ เฮ้ยครับต้องไปเหลือง โอ้ โอ้ เออว่ะ ไอ้เหี้ยจ่ายง่าย โอ้ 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 เหี้ยเอ้ยโดนง่ายๆอีกแล้ว ก็ เสียง่ายเกินนะครับเสียง่ายเสียง่ายจริงๆ เหลือเวลาสิบนาทีนะครับดูว่าศิวกรจะปั่นลูกนี้ได้ยังไง โอ้โหนิดเดียว สูตรที่เราจะโยนไปเสาสองแล้วย้อนกลับมาเสาแรกได้ไหม ก็ท้ายเกมแล้วครับอยู่ที่ว่ากรรมการจะ ทดเวลากี่นาที เราแก้เทสซิ่งเขาไม่ได้เลยนะครับพอเราแบบรับลึกแล้วพยายามแก้เกมให้ดันสูงแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ตัวสำรองที่ลงมาเปลี่ยนมาเนี่ยเราไม่สามารถแก้เกมหรือว่าขึ้นเกมอะไรได้เลยนะครับเพราะว่าเด็กไม่ได้กล้าเล่นไอ้วิธีการที่คิดแล้วส่งย้อนคืนหลังเนี่ยแก้ไขและเปลี่ยนใหม่ได้เลยครับ ต้องระวังลูกอย่างเงี้ยครับจากศิวกรว่าจะเปิดมาแม่นไหมใส่หัวเพื่อนตามจุดนัดพบอะครับเป้าหมายก็คือบินแล้วก็เบอร์กองหลังเบอร์สิบเก้าเราเนี่ย โอ้แม่เอ้ย กล้าเล่นหน่อย ตอนนี้ก็เหลือโอกาสสุดท้ายแล้วนะครับ กล้ายิงไหม โอ้ แฟนบอลก็เริ่มทยอยกลับแล้วครับ การก็เป่าหมดเวลาแล้ว เอ้ย ไก่เง่า ตอนนี้เราตกไปอยู่อันดับเจ็ดนะครับแล้วก็ ปัญหาที่ไม่เคยคิดจะแก้เลยนะครับเปลี่ยนตัวหลังจากเศรษฐสถิตสุวรรณเศรษฐ์กับสุริยาออกไปสองคนฝั่งซ้ายเล่นเฮียอะไรไม่ได้เลย ประธานท่านกลับไปคิดเลยนะครับ เด็กไม่กล้าเล่นอ่ะแม่งมาเล่นแต่เซฟบอลแล้วมึงจะเล่นทำเฮียอะไรอ่ะไม่มีประโยชน์เลยเฮียไม่กล้าได้กล้าเสียเฮียอะไรเลยบอลไม่ถึงข้างหน้ามึงส่งกลับบอลไม่ถึงข้างหน้ามึงส่งกลับส่งหาป้อคิงกะบ้า
ไม่อยากจะแนะนำเลยเลยระยะคือแบบโทษทีว่าชนะมาหลายนัดติดแบบว่าเคยแพ้เลยอะหยุดโทษก่อนค่ะพยายามทำผลงานให้ดีมากขึ้นความกระหายชัยชนะมันต้องมากกว่านี้อีกเยอะเลย สุดๆถ้ามาได้จุดโทษก็คือแบบสองศูนย์ค่ะ
ใช่
คือแบบ เครียดแทนมากแต่น่ารู้จะทำยังไง
ไก่เงา
พอพอละ
<laughs> คิดว่าไงอ้าย
เป็นอย่างนี้
เธออะ
อยากให้นักเตะ ตื่นตื่นมากกว่านี้ครับเฉยมันเฉยมากไปหน่อยครับ
ใช่ไหม
นักเตะเฉยมาก
เธอรู้สึกว่า กระหายชัยชนะไม่มี
ครับ
ดูแล้วง่วง
มากเลยใช่ไหม แล้วเบื่อไหมเวลาขึ้นไปจนสุดแล้วแล้วส่งคืนหลังเนี่ย คือมึงไม่กล้าได้กล้าเสียอะไรสักอย่างเลยใช่ไหม
กองกลางไม่มีไม่มีตัวรับบอลเลยครับ
รับบอลมีตัวเดียวเบอร์สี่ แล้วก็เล่นเฮียอะไรไม่ได้เลยเปลี่ยนมาสี่ตัวแม่งเล่นอะไรก็ไม่ได้สักอย่างงงกับมันมาก อ่ะจะให้กำลังใจสโมสรกับประธานท่านเขายังไงดี
สู้ต่อไปครับเชียร์ต่อไปครับ
ตอนนี้เชียร์เพราะว่าเรารัก
ครับ
บ้านเกิดเราเนาะอืมอืมอืมโอเคก็แฟนบอลมีจิตสำนึกกันแล้วนะครับเหลือแต่ประธานแล้วก็นักเตะจะมีจิตสำนึกรักท้องถิ่นกันไหมป่ะบายบายเธอเจอกันแบบหน้า เธอจะระบายไง
เอ้ยอะไรก็ทำทำดีแล้ว เราเราก็เกือบได้ตั้งหลายลูกแต่มันแค่ไม่เข้าแค่นั้นเอง
<laughs> น้องน้องน้องใสๆใช่ไหม <laughs> ก็ ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ รักรักกันก็ต้องเชียร์กันต่อไปใช่ไหม
ใช่
เจ้า